กู้ภัยเร่งค้นหาแตงโมนิดาหลังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลาประมาณ สองนาฬิกา มีรายงานข่าวว่าเปิ้ลนาครศิลาชัย นักแสดงและนักแข่งเจ็ตสกีแชมป์ประเทศไทย ได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุที่แตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทที่บริเวณใกล้เคียงท่าเรือพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรี ซึ่งอยู่ใกล้กับสะพานพระรามเจ็ดหลังเดินทางมาถึงเปิ้ลนาครได้ประเมินสถานการณ์ระบุว่าตนเองค่อนข้างคุ้นชินพื้นที่ในบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาแถบนี้เพราะตนอยู่ที่นี่มาตลอดจากนั้นได้สวมเสื้อชูชีพและประสานเพื่อนกลุ่มเจ็ตสกีเพื่อมาปฏิบัติการร่วมกันในการค้นหากระทั่งเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีทีมประดาน้ำได้ประชุมพร้อมกันและลงค้นหาอีกรอบโดยใช้เจ้าหน้าที่กว่า สามสิบ คนขณะที่พี่ชายของแตงโมนิดาที่ได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุก่อนให้สัมภาษณ์กับถาปณีเอียดศรีชัยผู้สื่อข่าว The Reporters ว่าตอนนี้ตนอยากเจอเพื่อนของน้องสาวและอยากสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตั้งแต่เกิดเหตุมายังไม่มีข้อมูลที่แท้จริงขณะที่เวลาผ่านไปกว่า ห้า ชั่วโมงแล้วเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งค้นหารวมถึงกลุ่มเจ็ตสกีของเปิ้ลนาครได้เข้ามาร่วมปฏิบัติการค้นหาด้วยรวมถึงเพื่อนๆในกองละครและทีมงานได้เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุเพื่อติดตามสถานการณ์ด้วยโดยเปิ้ลนาครระบุว่าขอภาวนาให้แตงโมนิดาได้รับการช่วยเหลือและยังปลอดภัยขณะที่กระแสน้ำยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญในการค้นหาในขณะที่บีมสรัญยูซึ่งเป็นอีกหนึ่งทีมที่ออกมาตระเวนค้นหาแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์โดยบีมสรัญยูประชากฤษได้ออกมาโพสต์คลิปเผยว่าทางผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมได้แจ้งมาว่าสาวแตงโมนั้นว่ายน้ำไม่เป็นและที่หลายคนมองเห็นน้ำนิ่งๆเรียบๆแต่จริงๆแล้วเป็นน้ำที่แรงมากหากตกไปจะโดนดูดเพราะกระแสใต้น้ำนั้นสวนทางกันแม่น้ำเจ้าพระยาอันตรายมากๆการที่คนตัดสินใจไปช่วยเพราะผูกพันกันมาระดับหนึ่งและทางบีมสรัญยูได้โพสต์ข้อความใต้คลิปไว้อย่างละเอียดว่าเบื้องต้นได้รับแจ้งจากพี่โบทีเคกับการตกน้ำของน้องแตงโมจึงประสานว่าที่ร้อยตรีสุรนาถเจ้าหน้าที่หัวหน้าชุดตรวจการเดินเรือกรมเจ้าท่าสะพานพุทธได้ส่งเรือช่วยเหลือและค้นหาสองลำและตามมาอีกสองลำในที่สุดแต่เมื่อคืนเรือต่างๆช่วยกันหาเยอะมากชาวบ้านริมน้ำทุกพื้นที่ช่วยกันเปิดไฟบ้านส่องริมท่าน้ำเผื่อโชคช่วยน้องจะได้มีที่ยึดเกาะถ้ายังมีชีวิตส่วนในเรื่องบนเรือหรืออุบัติเหตุบีมไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุจึงไม่สามารถลำดับเหตุการณ์ชัดเจนได้โดยเบื้องต้นได้รับแจ้งจากทางไลน์และการโทรของพี่โบไทอัมบีมและชาชาจึงตามมาสมทบปูพรมพื้นที่หากว่าสี่ชั่วโมงจากสะพานพระรามเจ็ดมาจนถึงสะพานเจษฎาบดินทร์ทั้งสองฝั่งน้ำไม่พบร่างของแตงโมแต่อย่างใด จากที่ดูในแอปน้ำขึ้นน้ำลงช่วงเวลาที่เกิดเหตุน้ำไหลเชี่ยวมากๆโดย ยี่สิบสามนาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาน้ำขึ้นและถัดมา หนึ่งนาฬิกาถึง ห้านาฬิกาน้ำเริ่มนิ่งและลดลงไปตามลำดับขอให้พบร่างของแตงโมและขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานปูพรมในการหาท่ามกลางความมืดไม่ต่างกับงมเข็มในห้องมืดจริงๆเอาใจช่วยนะครับวันนี้จะไป support อีกปลอใครมีเรือหรือบ้านอยู่ริมน้ำกรุณาเฝ้าสังเกตและประสานงานเจ้าหน้าที่ต่อไปขอบคุณครับ